สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะครับ ประจำวันที่สิบสามกันยายนหกสิบหกครับพี่น้องครับหรือว่ามื้อนี้แหละครับพี่น้องเนาะสิบสามกันยายนหกสิบหกลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอแนวทางของ พ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับ หลังจากที่ พ่อขอ ลาพักร้อนไปครับพี่น้องเนาะ งวดว่าหันกะซ่อมเบิ่งครับผมเลขเพิ่นกะ มาหนึ่งครับพี่น้องเนาะเข่าหนึ่งเก่าเก่าหนึ่งเด้อครับผมแต่ว่ากะพอบ่ท่านได้ให้ออกคลิปครับพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่า เพิ่นขอเบรกก่อนครับ งวดนี้ก็เลย อ่ามาตามให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ครับผมครับกับแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์เด้อครับพี่น้องครับผมจังใดกะเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะครับ เป็นไปงวดหนึ่งครับพี่น้อง เบรกปุ๊บเข้าปั๊บเลยครับผมเอางวดนี้ก็ลองเบิ่ง ตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเจริญศิลป์น้ำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ น้ำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องครับ เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะว่า งวดนี้พ่อเจริญศิลป์กลับมาใหม่นี่ครับผมครับจะเป็นจังไดครับผม เป็นแนวทางเบิ่งครับพี่น้องเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับลาวพัฒนาครับไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมา ตามกันต่อครับพี่น้องเนาะสู่กันต่อครับผม พ่อเจริญศิลป์กลับมาแล้วครับผมครับ พักร้อนไป งวดเดียวครับพี่น้องเนาะเลขผันมา หนึ่งครับผมเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับผม เอางวดนี้พอ มา อีกครั้งครับผมกลับมาแล้ว สิบสามกันยายนหกสิบหกพ่อเจริญศิลป์ให้ หน่วยบนล่าง สามกับสองครับ สามกับสอง ชุดสองตัวบนล่างครับพี่น้องชุดสองตัวบนล่าง ศูนย์ สาม หก สาม แปด สาม สี่ สามครับ เก้า สอง เจ็ด สอง ห้า สอง สี่ สองครับ กันไว้น้ำครับพี่น้องเนาะกลับด้วยครับผมกันไว้น้ำ ตัวเน้นของพอก็จะมี ศูนย์สาม หกสาม แล้วก็แปดสามครับผมครับ น่าจะเน้นไปที่หลักสามครับพี่น้องเนาะแต่ว่าสองก็ บ่ประมาทครับผม นี่แหละครับพี่น้อง สี่หางเน้นๆครับผม สามกับสองเด้อครับพี่น้องงวดนี้ ตัวเด่นของพอครับ งวดบางหันเพิ่นก็ ว่างไว้ครับพี่น้องเนาะว่างไว้ที่เลขหนึ่งครับผม ครับกับมาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ากับบ่ได้นำเสนอเด้อครับผมเพราะว่าพอขอเบรกก่อนสักงวดครับ หรือว่า ซ่อมเบิ่งก่อนจนเลขเข้าพอถึงจะกลับมาครับพี่น้องเนาะ พอดีงวดว่าหันเข่าครับผมครับ เอานี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์ครับเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลข อา อาจารย์หรือว่าเซียนเพิ่นมาใหม่เด้อครับผมครับที่เปิดตัวไปงวดวันที่สิบเอ็ดกันยายนครับ เพิ่นกัด เข่าทั้งสามสำนักเลยครับพี่น้องเนาะครับบ่ว่าจะเป็น ชุดอ่า วี ไอ พี ของแม่ วี ไอ พี ครับผมเพิ่นก็เข้าที่ อ่า เลข แปดสามสามแปดเนี่ยครับผมนะครับผมแล้วก็ เลขของ แม่ระยองครับผมเลขแม่ระยองกับเขาที่เก้าหนึ่งครับ แล้วก็เลขของอาจารย์ม่นครับพี่น้องอาจารย์ม่น กับเขาที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับซึ่ง อาจารย์ม่น นำเชียร์พารวยก็ได้ นำเสนอไปแล้วเด้อครับผมนำเสนอไปแล้วครับ ครับพิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับผม สามอาจารย์สามเซียนที่เพิ่นมาใหม่ครับพี่น้อง แต่ว่าเซียนเก่ากะ อย่าถิ่มเด้อครับพี่น้องครับผมบ่ว่าจะเป็นหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะพอเสิร์ชพอบางพี่ครับพอเจริญศิลป์พี่ประกาย ครับปูขุนปูโรบุรีครับผม อีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะอย่าถิ่มครับพี่พรครับ เอาครับพี่น้องครับ ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อเจริญศิลป์ลาวพัฒนาเด้อครับพี่น้อง ครับสำหรับเลข รัฐบาลไทยครับผมเดี๋ยวพอจะมา จัดให้เด้อครับผมเดี๋ยวพอจะมาจัดให้อยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับที่นำเชียร์ Channel เด้อครับผมพอจะมาสรุป เป็นโค้งสุดท้ายให้อยู่ครับผม ทั้งบนทั้งล่างเด้อครับผมจังใดกะ อ่ารอค่อยรับชมรับฟังเลขของพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่างวดว่างหันเพิ่นกัน เจ็ดแปด ตรงๆเลยครับผม ครับเลขล่างเพิ่นกันมีเด้อครับพี่น้องจังใดกะ มารับชมรับฟังกันที่นำเชียร์ Channel ครับพี่น้องกับ เลขรัฐบาลไทยพ่อเจริญศิลป์ครับ เอาครับพี่น้องไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เลขลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่ สิบสามกันยายนหกสิบหกไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เอานี่แหละครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์สิบสามกันยายนหกสิบหกครับ หน่วยบนล่าง สามกับสองครับหน่วยบนล่างสามกับสอง สองตัวบนล่าง ศูนย์ สาม หก สาม แปด สาม สี่ สาม เก้า สอง เจ็ด สอง ห้า สองและสี่ สองครับ กลับด้วยครับพี่น้องเนาะกลับด้วย สำหรับตัวเน้นของพอก็จะมี ศูนย์ สาม หก สามและกับแปด สามครับผมเอา เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องเสียงโศกเสียงดวงเบิ่งครับ กับพอเจริญศิลป์พี่น้อง เอฟ ซี ก็หลายท่านก็รอคอยอยู่ครับผมครับ เอางวดนี้พอก็ มาขึ้นเวที อีกแล้วครับพี่น้องเนาะอีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมจังใดก็มา ตามกันต่อสู่กันต่ออย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อเจริญศิลป์ลาวพัฒนาครับสองทุ่มครึ่งมื้อแรกนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับ อ่าเซียนมาใหม่ครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมานำเสนอเด้อครับพี่น้อง ครับเทิงใหม่เทิงเก่าล่ะครับพี่น้องเนาะเบิ่งกันไปแล้วก็พิจารณากันไปครับผมครับ ถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับน้ำเชียร์พารวยครับขอให้ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ในงวดวันที่ สิบสาม กันยายนหกสิบหกครับพี่น้องเนาะครับ เลขธูปกะ ที่จุดไปครับพี่น้องบ่ทันได้ออกเด้อครับผมครับยังบ่ทันได้ออกแต่ว่าก็ยัง จะตามอยู่ครับพี่น้องเนาะตามอีกสักวันพุธนี้ครับผม ครับวันศุกร์ก็ว่ากันใหม่ครับผม ครับก็คือหาศูนย์แปดนี่ครับผมที่น้ำเชี่ยจุดครับ ก็ยังตามอยู่ครับพี่น้องเนาะ รอจนกว่าจะออกครับ อย่าเผลอได้อครับผมงวดนี้ ห้าศูนย์แปดครับผมเลขธูปองค์พระพิฆเนศ เอาถ่ายคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมลาวพัฒนา สิบสาม กันยายนหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ